คุณยายวัย เก้าสิบห้า ปีที่ยังไม่ได้แต่งงาน ทั้งที่ตอนเป็นสาวนั้นมีคนมาจีบเธอมากมาย เหตุผลก็เพราะว่าคุณพ่อของคุณยายห่วงคุณยายหนักมาก สุดท้ายคุณยายก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ได้กลายเป็นเรื่องฮือฮาบนโลกออนไลน์ หลังผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่เธอได้สัมภาษณ์คุณยายซูซาน่า เวเนซุกวู คุณยายวัย เก้าสิบห้า ปี จากเมืองเอเมกุคุ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของไนจีเรีย ซึ่งสร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียล เพราะคุณยายเธอยังครองตัวเป็นโสดมาทั้งชีวิต คุณยายเล่าด้วยความเจ็บปวดว่าสาเหตุที่เธอเป็นโสดนั้น เพราะว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อของเธอ ซึ่งเป็นคาทอลิกแบบอนุรักษ์นิยม และยืนกรานให้คุณยายแต่งงานกับกลุ่มคาทอลิกด้วยกันเท่านั้น ในคลิปวิดีโอช่วงหนึ่ง คุณยายเล่าว่า ฉันมีคนมาจีบหลายคน แต่พ่อของฉันได้ปฏิเสธพวกเขาทั้งหมด พ่อยังโทรหาบาทหลวงเพื่อยกเลิกการแต่งงานของฉัน คุณยายกล่าว และในคลิปวิดีโอ คุณยายยังเล่าอีกว่า พี่น้องของคุณยายทุกคนก็มีคู่สมรสเป็นคาทอลิก ดังนั้นด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าของคุณพ่อ ส่งผลทำให้เธอยังเป็นโสด ไม่ได้แต่งงาน ไม่มีลูกและหลาน จนถึงปัจจุบันนี้ หลังคลิปเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นมากมาย ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นเห็นอกเห็นใจคุณยาย เพราะความรักและความศรัทธาของคุณพ่อ ทำให้ในตอนนี้คุณยายไม่เหลือใคร ไม่มีพ่อ ไม่มีสามี และลูกหลานที่จะมาดูแล ขณะที่บางส่วนก็ทึ่งที่คุณยายที่มีอายุตั้ง เก้าสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังดูแข็งแรง และมีความจำที่ดีเลิศ
Ka mmadụ na-aga ekwesị igbochi mmadụ from ịnụ di, biko? Hmm?
A papa ma ekpe ekpe ife o mechara jee gwa fada.
Hmm.
Fada bịa nga shime nna ga-eje na-emere papa m shike ndị be ahụ na-achọkwara m mgbe ibe nga fada agaba.
A very wonderful good afternoon to you. You remember that mama I visited sometime at Emekuku? So I came to visit her today and decided that I should come and also pay a visit to an elderly woman whom I brought crayfish and fish for.